หนังสือสายธารอารยธรรมจีน เจ็ดธานีแห่งอาณาจักรกลางนะครับผม สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาทรงรวบรวมนะครับ พิมพ์ครั้งแรกปีสามหนึ่งนะครับผมความหนาสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหน้านะครับผมราคาสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ เป็นหนังสือที่จำหน่ายออกจากห้องสมุดนะครับผมคือห้องสมุดเขาขายโละนะครับ สภาพข้างหน้าและข้างหลังนะครับผม อันนี้สันนะครับผมสันยังไม่แตกนะครับผมแต่จะมีรอยนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้สารบัญนะครับผม ปักกิ่งลั่วหยางปักกิ่งฉงชิ่งอู่ฮั่นหนาน จิงไท่ซานชิวฝูปักกิ่งปักกิ่งเชิงเต๋อแล้วก็ปักกิ่งที่หนึ่งนะครับผม เอ่อเล่มใหญ่นะครับผมแต่ว่าเป็นปกอ่อนนะครับ กระดาษมันสีทั้งเล่มนะครับผมเป็นภาพสีทั้งเล่มนะครับ นี่เป็นวัดม้าขาววัดแรกของจีนนะครับผม แล้วก็ไปที่ พระใหญ่นะครับผม แล้วก็ไปที่ศาลเจ้ากวนอูนะครับ รูปเยอะนะครับผม แล้วก็สุสานประธานเหมานะครับ ข้างในเล่มนะครับผม เนินจักรพรรดิหยกนะครับ แล้วก็ คารวะท่านอาจารย์ขงจื้อนะครับผม แล้วก็พระราชวังต้องห้ามนะครับ